ยูกิฟาดแรงฟาดหนักต่อกับแบบเจ็บๆสาวคำพ้อย
แม่นค่ะ
ข่อยละซาใจเอื่อละซาใจนำแม่สาวคำพ้อย
แม่นล่าสุดก็คือได้ไปเห็นเฟซน้องนะคะ โอ้ยพี่น้องคะตอบกลับ
แบบเจ็บๆแล้วก็ในคอมเมนต์ที่โดนกระหน่ำโดนที่แบบว่าเรื่องน้องร้องเพลงร้องเพลงดอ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 งจังซี่แหม
อืม ค่ะ อา
เข้าไปเห็นคอมเมนต์ป๊าดบอกกันถึงขนาดนี้เด้อบ่แบบว่าเอามาเปรียบเทียบแหมเปรียบเทียบถึงการเต้นการร้องว่าไม่เหมาะสม
อืม อืม
ไม่มาทางนี้ไม่มันบ่แม่นแนวของน้องยูกิแล้วก็บ่คือน้องลำไยแม่นบ่
แม่น เป็นหยังคือไปร้องหมอลำ เอวคือแข็งแท้ว่าซั้น
ร้องกะจักจังไดเต้นกะจักจังไดเว้าสารพัดคอมเมนต์เบิ่งสาวกุ๊กสิมาอ่านคอมเมนต์ให้ก่อนเด้อให้ฟังก่อนเด้ออันดับแรกที่มาฟาดน้องยูกิ
โอ้ เออ ค่ะ
ที่มาคอมเมนต์ว่าเนาะว่าฟังไม่ออกค่ะสู้ลำไยก็ไม่ได้แล้วน้องยูกิตอบกลับว่ายังไงน้องพลอยดูสิไม่ต้องดูไม่ต้องฟังหนูอีกนะคะน้องยูกิตอบอย่างนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมีคอมเมนต์อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่า ใช่มาแนวนี้ไม่เหมาะหรอกมันแบบว่าดูเกินตัว
อืม
อาจจะดูที่ว่าน้องอายุยังเด็กอายุน้อยก็เลยมาคอมเมนต์ประมาณนี้เนาะ
อายุน้อย อายังเด็กอยู่ อืม
บางคนก็บอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง อีกคนนึงก็บอกว่าลำไยร้องเพราะเพลงนี้จริงๆแล้วน้องยูกิกะต่อกลับอีกสาวคำพ้อยต่อกลับบางสิอันนี้ยูกิค่ะพี่ลำไยเขาเป๊ะอยู่แล้วไม่ต้องมันแหนบแนมคนอื่นประมาณนี้ก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ลำไยก็คือยืนหนึ่งอยู่แล้วใครๆก็รู้จักว่าลำไยอ่ยู่วงการนี้มานานแล้วลำไยก็เรื่องร้องเรื่องเต้นนี่ก็คือสุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช แม่นค่ะ ใครๆก็รู้จักเพราะว่า
และ ใครๆก็รู้จักแม
ครบเครื่องอยู่แล้วสำหรับเพิ่นก็อยู่ในวงการมาโดนเนาะค่ะ
น ลำไยก็คือเริ่มต้นจากการดังก็คือเพลงผู้สาวคาเลาะแล้วน้องก็เต้นสุดยอดอีหลีแม่นบ่
อืม ค่ะ
เพลงผู้สาวคาเลาะแล้วก็เพลงอะไรอีกต่อๆมาเรื่อยๆก็
หลายหลายหลายเพลงค่ะ
ดังหลายเพลงแมนนั่นแหละแล้วน้อง ยูกิก็คนละคนกันค่ะพ่อพี่น้องคนที่ว่าน้องสิเนาะแล้วมีอีกคนนึงว่าไม่มีเสน่ห์ไม่เหมือนลำไยน่า รักทุกท่วงท่า
อืม
น้องยูกิก็เลยตอบว่าอย่างนี้ไม่ต้องมาดูหนูอีกนะคะ
อืม
ตอบแค่เบาๆอันนี้เบาๆนะก็คือฟังบ่ออก ฟังออกแต่โบลักสีดำตลอดว่าสัน
อืม
น้องยูกิก็ตอบเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องแนะนำไม่ต้องฟังนะคะ ใช่ค่ะสู้ลำไยไม่ได้หรอกน้องยูกิก็บอกว่าไม่ใช่นักมวยค่ะไม่ได้แข่งกับใครสติค่ะสติเตือนค่ะ
อืม แม่น
นั่นแหละน้องพูดอย่างนี้ก็คือสติเตือนสติค่ะก็คือคนละคนค่ะลำไยก็คือลำไยยืนหนึ่งอยู่แล้วยูกิก็คือยูกิยูกิก็คือเพิ่งมาใหม่ในวงการหมอลำนักร้อง
อืม ค่ะ ส อืม
เนาะนักร้องในแนวอินดี้เนาะ
แม่นค่ะสไตล์ แม
สไตล์อินดี้สไตล์เดี่ยวแต่ก่อนน้องเป็นหมอลำมาไงน้องอยู่ในลุคหมอลำคนอาจมองไม่เห็นใช่ไหมสาวคำพลอยว่าน้องอยู่ในลุคนี้
่นๆๆ ใช่ อืม
แต่น้องก็ยังดีที่น้องมีลำไยเป็นไอดอลไงก็สามารถทำแบบว่าค่อยๆขยับความสามารถเนาะให้เหมือนลำไยก็ไม่ผิดค่ะพี่น้องแม่นบ่
ใช่ ค่ะ บ่ผิดเพราะว่ามันเป็นการเลียนแบบในทางที่ดี มันบ่แม่นมาเฮ็ดให้มัน
ไม่ได้เสียหายไม่ได้ผิดใช่
ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
บางคนก็บอกว่าฟังบ่ออกม่วนผู้เดียวน้องยูกิก็ฟาดกลับไปอีกว่าบ่ต้องฟังค่ะผู้ใดบ่อยากฟังก็คือผ่านค่ะบ่ต้องคอมเมนต์ให้เขา
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ปะนี่เพราะว่าคนม่วนเขาก็ม่วนใช่ไหม
ค่ะ
FC น้องยูกิอย่างเงี้ยเขาก็ชอบที่น้องยูกิทำอะไรทำยังไงออกมาร้องยังไงออกมาเต้นแบบไหนเขาก็ชอบเขาก็รักของเขา
อืม
แล้วคุณไม่ชอบคุณก็ปล่อยผ่านใช่ไหมไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ให้เขารู้สึกไม่ดีอย่างนี้
ใช่ อืม แต่ก็มีคอมเมนต์ที่แรง
เออ
แรงแบบว่าป๊าด เราเป็น
อืม
จั่งใดล่ะ FC เราฟัง เราได้มาอ่านก็คือแบบ
อืม
เหมือนกับแบบว่า เปรียบเทียบในทางแบบร่างกายพร้อมค่ะพี่น้องคะ
เปรียบเทียบ ใช่ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ทางของเธอหรอกยูกิลำไยเขามาถูกทางแล้ว
อืม เออ
แต่เธอน่ะไม่ใช่ โอ้โห
อ๋อ
อันนี้พูดแรงอยู่นะ อ่ะเออ
แรงแรง
อันนี้มันเป็นความก็คือความฝันของคนไม่เหมือนกันใช่ไหมความฝันของเขาก็อยากเป็นนักร้องเดี่ยว
ค่ะ
แล้วก็อยากเป็นเหมือนพี่ลำไยเขาก็มีไอดอลเป็นพี่ลำไยอยู่แล้ว
อืม
เขาจะทำตัวเหมือนก็ไม่ผิดนะ แล้วเขาจะทำตัว เขาจะร้องเพลง เขาจะเต้นท่าในท่าของเขา
อืม
ในลักษณะบุคลิกท่าทางของเขาเขาก็ไม่ผิด อ่ะเขาก็ทำออกมาดีแล้วนะ คนม่วนกะหลายเป็นบอคนสนุกสนาน
แม่น
เขากะหลายค่ะ พวกคุณไปมุดอยู่รูไหนคะ ไม่เคยเห็นยูกิเต้น ไม่เคยเห็นยูกิอัน
อืม
เล่นหนาเวทีบ่
จักแม่น
สดๆเออบอ่แมนบอแมน
FC อีหลีบ
อันนี้พวกป่วน น้องยูกิก็เลยฟาดหนักอีกค่ะ ฟาดแรงอีกค่ะ
ค่ะ
ว่าอย่าตัดสินชีวิตคนอื่น เด้อ เจ้าเฒ่าละเด้
อืม
ป้าหาบุหรี่รุ่นลูกรุ่นหลานว่าสารน้องยูกิตอบเลยค่ะ เฟซส่วนตัวน้องยูกิเลยนะเข้าไปตอบใช่
เลิศๆปังๆอืม
เพราะว่าคลิปนี้นี่ก็คือจากที่น้องไปแสดงอยู่ที่อันนี้ใช่ไหมที่น้องเป็นคนแชร์น่ะ เขาไปเฟซยูกิเป็นบอสาวคำพลอยนี่
ค่ะ
เมื่อกี้เอ่ยกับเขาไปเบิงอยู่ นี่ไง อ่ะเฮาบ่อ่านคอมเมนต์แล้วเด้อพี่น้องเฮามาฟังที่ยูกิแชร์โพสต์ วันก่อนที่น้องไปร้องดองดองดองใช่ไหมที่งานประจำปีวัดท่ากระบือน้องเป็นคนแชร์ออกมา
ค่ะ
นี่แชร์มา
ทั้งแชร์แล้วก็ทั้งคอมเมนต์ไปในคลิปด้วยเนาะ
ใช่ใช่แล้วทีนี้น้องยูกิว่ายังไงสาวคำพลอยอ่ะอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟัง
น้องค่ะ ได้มาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวน้องเลยค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะยูกิไหทองคำเองนะคะ
อืม อืม
อยากจะบอกที่ต้องร้องเพลงนี้หรือเพลงอื่นๆซ้ำกับพี่สาวหนูหรือคือพี่ลำไย
เนี่ย
ต้องคือตามใจวัยรุ่นหน้าเวทีด้วยค่ะ
ตามใจรุ่น
ถ้าดูคอนเสิร์ตเต็มๆของหนูส่วนมากมีแต่หมอลำ เราไม่ซ้ำคาแรคเตอร์ใครอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหยุดเปรียบเทียบได้แล้ว
อืม เปรียบเทียบ
คนเขาทำมาหากินอาชีพสุจริตค่ะ
อาชีพสุจริต
ไม่ชอบไม่ต้องดูค่ะ โตๆกันแล้ว อะไรที่ทำให้ประสาทเสียหนูขอไม่ดูเลย เป็นหนูน่ะหนูจะไม่ขอดูเลยนะคะ
แมนแมน
เห็นหลายคลิปแล้วมีแต่คนเดิมๆ
อืม
จึงออกมาชี้แจงค่ะ หยุดนะคะ ถ้าเห็นอีกได้เจอกันแน่
ตัวได้เจอตัวจริงแน่ค่ะว่าสัตว์อย่าหาว่าไม่เตือนพูดบูลลี่คนอื่นบนโซเชียลด้วยระวังด้วยนะคะ
แมน ด้วยนะคะ
ถ้าพวกคุณเม้นเจอบูลลี่แบบหนูก็คงไม่ชอบแล้วก็เสียความมั่นใจเสียความมั่นใจไปเหมือนกัน
ความมั่นใจ
ใจเขาใจเราด้วยนะคะ น้องยูกิบอกอย่างนี้
อืม
เราก็เข้าใจเห็นไหม
แม่นค่ะเด็กอายุแค่
และ
16 ปี สิมาเจอคอม่
ใช
เมนต์ดราม่าหลายหลาย
ใช่ เพราะว่าน้องเจออุปสรรคมาตั้งแต่น้องเป็นนางเอกหมอลำแล้วก็พอลงมาจากนางเอกหมอลำแล้วก็มาเป็นศิลปินเดี่ยวใช่ไหมก็เจออุปสรรคมาตั้งนานาจากอุปสรรคอีกอย่างแน่
ค่ะ อืม ค่ะจักอิหยังแหน่ก็คือ โอ้โฮ เด็กอายุแค่
แน่
16 ปีมารับเอา
ใช่ ส่วนมากจะเจอเรื่องเต้น
อุ๊ยตายค่ะ
เรื่องเต้นไม่เหมาะสมเรื่องเต้นไม่เหมาะสม ก็คือคงจะรู้นะว่าสายงานอาชีพนี้นักร้องแดนเซอร์อย่างเงี้ยเขาก็ต้องเต้น
อืม
จะไปยืนร้องเพลงสิเนาะสาวพ่อจะสิม่วนอยู่บ่
แม่นสิไป ยืนแข็งแล้วคนผู้ฟังเขาก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เออ ร้องเพลงร้องเพลงแบบว่าเร็วๆจังสิแหมเจ้าสิไปยืนจังสิเอ้าแล้วผู้ฟังหน้าเวทีล่ะเขาสิม่วนนำเจ้าบ่เอ่
อา แม น
อ น้องก็ต้องทำแบบว่า entertain ใช่ไหม entertain ให้คน่ดูสนุกสนานร่วมกันไม่ใช่ว่า
ใชๆ อืม สิไปยืนแล้วก็เฮ็ดมือจั่งซี้จั่งซี้มันก็สิได้จั่งใด
เออคุณ จะโลกสวยไม่ได้ค่ะอันนี้ก็คือตัวน้องยูกิค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ใช่ตัวน้องลำไย
อืม
ขออย่าเปรียบเทียบกันเลยค่ะพ่อพี่น้อง แล้วมีกำลังใจที่ดีนะก็คือพี่ชายตั้มเออพี่ตั้ม
อืม ใช่ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
นี่อดีตผู้บริหารเสียงวิหกมาคอมเมนต์ให้กำลังใจบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่เห็นคอมเมนต์ล่าสุดที่น้องโพสต์ไม่เมื่อไม่นาน
อืม
อันไหน อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
จากเฟซส่วนตัวพี่ตั้มเลยเนาะบอสตั้ม่
ใช
ทุกงานของเราทำเต็มที่คนดูไม่มีทางรู้ได้ดีเท่ากับคน
เว บนเวทีอืม
บนเวทีใช่ไหม จุดมุ่งหมายคือต้องการให้คนดูมีความสุข
ค่ะ
เจ้าภาพพอใจก็คือจบค่ะ
อืม
เตรียม move สู้งานต่อยูกิหนึ่งคน มีหน้าที่มอบความสุขให้คนหลายแสนหลายล้านคน
อืม
แต่ก็มีคนที่ไม่มีความสุขบ้าง เพราะความคาดหวังเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องธรรมดา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทำดีที่สุดก็คือดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ก้าวต่อเตรียมสู้งานในวันใหม่นะคะร่างกายก็ต้องพร้อม จิตใจก็ต้องพร้อม ขอให้เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวันด้วยนะ เป็นห่วงเสมอคุณยูบอตั้มโพสต์อย่างนี้ให้กำลังใจน้องยูกิ
อื ม
แล้ว FC ก็พลังบวกเยอะมาก
ค่ะ แม่น
พลังบวกมีเยอะค่ะ ไอ้พวกนี้มันก็คือพวกมันคิดลบเนาะ พวกสมองโอ้ไม่ค่อยดีค่ะ ไม่ค่อยมีสติอะไรประมาณนี้แล้วคือหาแต่แบบว่าคำตีของคนนั้นคนนี้แม่นบ่เออ
อืม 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 อยากทำให้เขาแบบล่มจมบ่
เอ
อยากเฮ็ดให้เขาแบบบ่มีงานจั่งซี้บ่คือบ่
อ อยากให้เขาแบบรู้สึกไม่แย่รู้สึกแย่ๆ
เออ
แล้วก็ไม่มีกำลังใจทำงานเหรอ แต่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่า FC พลังบวกอยู่แล้ว FC น้องยูกิให้กำลังใจที่สุดอยู่แล้วนี่
แม่น ก็คือเป็นเกราะป้องกันที่ดีเลยเนาะ
เป็นกรอบป้องกันแล้ว FC น่ะเออให้กำลังใจเยอะมากน้องยูกิก็สู้ต่อไปนะคะ ไม่ต้องแคร์คำพวกนี้
อืม
คิดซะว่าพวกนี้น่ะ มันอิจฉาเอาซะเออ
อืม อิจฉาเออ
มันเห็นชีวิตเราได้ดีอะไรหรือเปล่า มันเห็นแบบว่าชีวิตดีกว่าเขาแล้วก็สวย แล้วก็นับวันน้องยูกิยิ่งสวย
แม่น
งานนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเยอะที่สุดเลยค่ะ
อืม เยอะมาก ๆ
เป็นกำลังใจให้นะ พี่กุ๊กเขมราฐกับ
สาวคำพลอย
สาวคำพลอยเป็นกำลังใจให้น้องยูกิเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี แล้วพวกเราก็จะออกมาปกป้องน้องเสมอเนาะเออ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรพวกเราก็จะพยายามเฮ็ดข่าวดีๆ มีแต่ข่าวดีๆ แล้วก็ส่งเสริมน้องเนาะให้ไปในทางที่ดีแล้วก็มีงานเยอะๆ
แม่น เหมือนกับ ผลักดันอีกช่องทางหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่เป็นแรงบันดาลใจให้น้องอีกทางหนึ่งเนาะโอเคเฮาสองคนก็ไปละค่ะพ่อแม่พี่น้องฝากในเด้อฝากให้กำลังใจน้องยูกิ
ค่ะ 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 อืม
ของพวกเราด้วยนะ ถึงนานๆทีเราจะมาพูดถึงน้องเนาะ
ค่ะ
แต่เราก็เป็นกำลังใจ
เพราะว่าช่วงนี้งานน้องเยอะแล้วก็มีแต่ข่าวดๆหลาย่ค่ะ
ใชี นั่นแหละมันก็คง
ไปไสคนก็หลาย
แม่นมันก็เลยมีอุปสรรคแหน่เด้เออแต่นี่แหละ
อืมค่ะ
FC ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้น้องอยู่แล้ว โอเค
ใช
เราสองคนก็ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
่ ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ